พอดีในกล่องตอนนี้คือทักเลยแลาวาตัวจริงมันบุบเบ่งช้ำนี้เราเผยน้องอกอะยาวมันแพงแพงมันแพงกัสบายดีและสวัสดีเด้อเผยน้องเอฟซีเบอร์สต์สุขสุขคนบ่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศสาวสวงกะขอ,อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสวงชาแนลโดยเราพผยน้องไม่ได้กะมาอยู่กับสาวสวงตอนเซ้าพี่น้องเอ้ยอ่ะกะอยากอันนัน้นแหละเพราะว่า โซนี้นี่ตะเวนขึ้นใบเฮเนาะพีนน่นอ้องเนาะวันนี้กะสิพาเมย์ขึ้นไปอ่ะตลาดจากสิพาเมย์ขึ้นไปยังนกกาะกะให้พี่น้องติดตามขับชมร่วกันเนาะฟูคัมก็ไปบอไปบอร์เโนนะอ่ะแม่แมาปิดไปวิดีโอสดนนะไปมาส,บ,บ,าบ,สบ,บายดีบุษย์เลยสบายดีเออฟูคัมเด้อฟูคัม,มไปเซโนไปดูฟูคัมที่ซื้อยัง ไปไปกับเมย์ไม่ซื้อของเลยไปกับเอื้อยใช่ไไปกับเอื้อยเออคุําจิ๋ไปซื้อยังอ่ะไปซื้อยงอ่ะยืดยืดยืดยืนยืดยืดคุณคําอยากข้ดสมุดไปผู้คําไปเชโน่รีผู้คําอยากซื้ออย่างคือชิมขาคืนมชิม่าไม่คือนมอะไรคิดมากไงอ๋อมันมันเลยคิดมากมาแล้วมันจะไปอันตุรกีแล้ว กินนมนมไม่มีน่ะมนไม่มีอน<ม>ูโนมไม่มีออนูมีอ๋อจ,จะไปซื้อ,อยังไปนองเลยสมองกรบอ,อหุนเพล่แม่เากเาะรยเนยว่ามาสบายดีฟนะีดูเนี่ยสบายดีอ่อะอลงกันสุดละเอาอย่าไรวะโดยสบายดียดโดยสบายดีน้องนะอ่ะมันมี่ยพาแม่พไปตลาดเช้า เอวสาวสว่งแต่สาวสาวเผยพี่น้องเลยภาพเป็นน้อยอย่างน้อยอยากได้น้าเห็น่าจักเฟินเสียกได้ยังเผยพี่น้องเอลยกัสิผ้าเผยพี่น้องไปไปขับไปชมกันว่าเห็นอยากได้ยังไม่อยากได้บ้างมีบ่ามีสวยคำนะค่โลูกหวหยอกเนาะวันนี้ก็เป็นอ่ะครั้งแรกเลยเนาะที่ชิได้ขี่รถออกไปข้างนอกไม่ได้ขี่มาตั้งแต่ซื้อมากับขี่แต่มือเล็กอ่ะพี่น้องเอลยแล้วก็ไม่ได้ขี่เพราะว่าไม่ได้ไปทางใด ไปกับขี่รถบัสเซโยตอนแรกคิดว่าเมื่อนี้สิไปเย็นหมดขวางหมดหมดขวางให้เด็กน้อยแต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิยยพ่หยังบัดทันได้อเอียงคอนเฟิร์มมานะ้วเพื่อนเนาะไปคืนทั้งนั้นทำได้ไหมชิลลุ่มผู้ใหญ่ผู้หญิงบัดทันได้คอนเฟิร์มมาเพื่อนเนาะตอนแรกคิดว่าเอออยากพาแม่เพิ่์ไปพร้อมนะตอนแรกคิดอ่ะเพรแม่เพิ่อยาจะได้มีคิดไปข้างนอกพร้อม ามาวันเ้าร์วันอาทิตย์เลยเนาะแมนแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่อนทางบ่ได้มันนี่มันนี่มันนี่ยังบ่พร้อกพ่นเหรอโดยกะเสีก,กันชิพ่าเพ,พี่น้องไปเบิ่์นมังกรทว่าสิพาแม่เพิ่นไปอ่ะยังอยู่ตลาดเชโนตเตสโซ่ไปสิเนาะไปบ๊ายบายเนลยบาย่อกัสยี่ตลาดตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะแม่เพิ่นกะดงๆเลยดงๆเลยพี่น้องอยางน้ำหน้าน้ำตา ขับรถมาเผื่อหอดปหดัวจะหยุงชอบปะน,นส่สิมาตลาดนี่มีจุดหมายบ่าวา่าซิมาซื้ออย่างไ,ไ้เชื่อก็ <c oughs> อมาถอดห่วงแน่ใส่หมวกพรอมขี่ลืมเดี๋ยว <c oughs> ตายตายตายขี่ลืมนอกเลก่อน เมื่อบัญชีห้ามโหว่เลยเมือนกเอาอเป็นห้ามระเบิดปะท่านไปเกี่ยวตาก็เปิดได้นี่ทหารละเฮ้ยนีแล้วท่นเราอีกอหนึ่งกับยูนพูดแล้วขู่มีเสียวแอดนตแล้วมันอยู่หันตัวใหญ่ผอหันอันหมอ่ไรสุดละฮะอ๋อบัญชีมาหันเกต้าเรื่องถามไอ้นั่นว่าหันใหญ่แล้วเปิดบอลกันขี่ไปพูดไป

คุ้นปะมันจคุณในตัวเรามันจะเห็นเนส่องส่องลูกเดรแล้วมันไปไบบึงเจ้าของจือจืดจขิงวันจืดอขิงวันบ่ไปบึงอยู่่แบบอะส่องคบึงว่าเมนหนค่คุนมก้แหละคือคือได้กล้องอยู่วะ กำลองพี่เลยอยากดกตรงน้อยนึ่งกลางไดนึงแต่ว่ายังดูดี็ด่าดูดีอยู่อบคุณบ่งาเบ่งยืนนะครับตอนจะยู่ในกองชีนาเบเป็นคนนี้จิอวบกว่านี่มนมัเห็นตัวกินก็ตายังน่เลย่คิดยิงหอบดวยสาอเลยเลนบบ แม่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 ไทยมหาสิโดยซื่อตรงซือตรวพวกใหญ่โดยนนี้โดยเดียวบเดเโดยโดยจะมาต้องเป็นที่จะื่อโดยผมจะอะไรเช่นกันถ้าแม่สมหาเช่อกัน แม่แม่กนไหแม่กี้โอ้บนเด็กประยุทธ์นีอยยในหนึ่งคนละในกลองว่าสิเบงดต้องเี้ชื่อปังสูบมันสูบแกบที่เบ็งพอดีในกลองตอนนี้คือคักเลย เต่ว่าตัวจริงมันบ่บิงชั้นนี้เราเยนอนกับแดาราสไลด์เป็นเรือว่าคนสไลด์มักไทยติงเจอนไทยติงตุ้ยเบอมักมาเสือใส่ดอ,อกไซลิสเซลิเซลิเือไซลิเออมีหลาย่ยางเลยใช่ปะิได้ยิบ่งบะอันรถเิ ลูกคนจับแกไมไปไมอ,ยยยอย่างไ้เว้กระยาวมันแทงแทงแทงมันแทงมันแทงบ่วัซื้อใครเบ้ยนะพันแดงมากวนนคำเพงมาก เป็ดเส้นหา ừ, เป็ดเส้นหากะงามสมแล้ค่ะช่วงแร้สวังเข่าบะเถิงเนีเป็นไม้หมอนนีนะนเนาะกะเพลีงแลนะ้วป<า>ึ้งกบใจเด้อฮะววังกระโปรงบ่ มีแต่ส่งขาเสือขาดลงไปเนาะไะจี่อ <Bless> ม <apan> ีการถอดหมวยแล้ฝีมืน้อยกินม้วงหวานด๊อกแบ่งเสือบ่อย่าเอ้ยเสือฉนใสกับนาง ตอนนี้เขากะแวะมากินขอบปุ้นหอนนาะอ,อยู่หานประจขอขอขาแมยเขากินน้ำหวานทางหลังเมยไปกินขับเปียนกินน้ำหวานอยู่ทางหลังเนาะสวัยกากินขอบปุ้นหอนมาเลยมากินเตะเพ่งแลี่น้อยหันประจำถ่ายก็เลยเพรนยามันเย็นนีน่ <c oughs> ขับปุ้นหอนไปเลย สวัสดีเด้อเศกันเดี๋ยวขอโตกินกันเด้อนองเด้อหลังจากที่เขากินเรียบร้อยแล้วก็พาเมยเพิ่งมาเบิร์กเกตลองได้บอัวลมหรอน้อยแบบนีมันมีเบอร์ใหนเบอส ใเบกลยอันนักสีดสีเหลืองบอกเรืองคนนี้มาเช็คดูประมาณเบอรเจ็ดเบอรแปดติเจ้า่คนไทยเหรอาเกิดยังออยเอ่อสกอสกอตัวนี้นี่มันเป็นสกอทรงเอมันเป็นมาแข่งกับบาจาดิเออบาจาแต่บาจาาจาไอ้บหมบุทุ่

มันชมวังเอาได้ใช่ qualité, hmm. ah, ืบะมักบ่เอ็นนั่นบะมักบ่บ่กอกับตีนแม่นะตีนบางบงคูอื่นีชมวังเลเกิดบรเยนั่งนะตีนโลนขันบยชิบอกเราปได้เกิดะบ่ันเา้เซราิอ๋ออ้ใช้เมเบ็นี่จะจบือจะิดไคือวยรุ่นลายมีมีบริการยี้แผลงอมปะไอมนยิ้ปี อะไรให้สิ่งบริการยิบให้่อบริกายิบตื่นแล้วมันยิบบาทยิบแผ่เลยรวยซวยเซ่เดลยเป็นใดรเลยท่านท่านกิ๊บเซ่ซีโนตลาดซีโนตลาดเซโนร้องพี่น้องพี่น้อกไกลไกลมากระเวศโอยไอ้เพื่อนเนี่ยซื้อแล้วยิบไปรีเลยแม่เอปิดบรนการบอซื้อเป็นไม้อะนะกันสั่นไว่ไม่กันสั่นปะเออจะเปิดช่องได้เงินได้ไม่กันสั่น ไอ้เราก็มีนะเนาะเราสาเกิบอาณาบูมีเลยตุกสาราชดานมันิป็นม่กันท่านเอาเห็ดดีบบางทอต้องต้องคนดูใดเหตี้เพราะเมนวะน่ีนอเม็นวาชตปีสองปีชีได้รลดเป็นไปไ่ได้การเห็นบ่ได้เลยนาะเจ้าดูต้องดูบันโคกกับมี้คนนึ่งที่หลุอบอลยเว้ยไล่ไลบาน ตามทำซีรีสผมบปจะ้ะเขาก็ได้ไอเดียมาจากไทยเขาไปเห็นเขาก็สร้างไส้เมลไทยมิไทยบัญชีไทยเราลงยูทูบไปได้เงินทำเฟซไดโบได้ได้แต่โฆษณาจำเฟซเฟซนี่เขาเห็นคลิปเลี้ยวเนาะเห็นเนี่ยมีคลิปเลี้ยวนี่นี่แบบอันประกอบเอกสารนะข้อมูลอย่างประมาณนี้เขาอมูลจริงกันปะเนาะบูยะนะแต่ว่ามันก็ซีรีสออะไรกันปะทันใดขอห,หน้าบางที จะเห็นคลิปอะไรตัดึงมันกับบล็อกด้วยวะจ๊บินเลยแล้วบันนี้สว่างซื้อของลินให้น้องกเพิ่นไปนั่งลินนี่คุณเป็นนางช่างว่างกับนางทาไอเพิ่นยิบเกือบให้เกือบเกือบเนี่ยก็ไอซื้อวะนะสกอสกอส่งเอบ่กสกอส่งเอเปลี่เปลี่ยนตาเป็นส่งเอจะเป็นหัวใจ ไอ้เป็นกัช์ไม่หลุ่นขนาดนะเนาะไปเจ้าเขาส่งเอเขาไม่ได้หูเลยเหงาเลยอ่ามันจะคือตัวเอเลยสไตล์ก็คือตัวเอืมมูนทนกุปปาจังอืม,อมยังแม่เลือกคูใม่อีกบอเบคกี้ก็มีเด้อแบคกี้ คุณแบบเดียวกันเลยเอลเอสเหมือนกันเลยยหน่งเยดิบอยู่ปุ้นซือของดินไฮละก็ฮู้เออนอนตกใจนางถ่าเอนิบเกิดให้บานสิได้ก็สิได้เดินทางไป้านทีเิ่นตั้งใจว่าชิมาแต่เิ่นคิดเป็นคิดว่าเปิดสิเปิดห้านะเป่นหน่อยแต่ว่าเปิดอีบอนหนึ่ง จะได้ซื้อเกิดจะได้ซื้อให้แม่เพิ่นแหละจะได้บ่แม่เกิดไแม่จะเอาบ่เออน,นี้ห่อของเดบูดิเศษหลักของเดบูเดบูเดบูเพิพ่นกำลังไปซื้อเดี๋ยวเราจะบ่เจ็บคอส่วนคออยังเนาะอันนี้คือยิบเรียบร้อยแล้วเม่นไบ ยิบละบ่อยยิบวิเชยแม่ยิบจะบ่อยแล้นี่บิชัยมันเดินนะมันยิบแต่มันสิปีนฝ่ายข้างในอย่างนี่แหละเออจิบมันยิบตรงนี้มันปี้เลยเขาก็รอรอพื้นปิดเลยมีการเห็นมันคนได้ไหมนี่ยางไปขาดยันเดียวเอียงขาดนะสายเลยขาดเออสายเกือบนะแม่ขาดไปเพราะว่าเขาเตะถือล็ฟถือไม่เป็นอางนั้นนะอืม ไปจะได้มักอยู่บอแม่มักอยู่บ่มักตัวนี้นะอันนี้ชโลว่าอันมักมามักตัวนี้เบยังมีเบย์มีเบร์อยู่หาเบ์ย่งปดเมีนก้อนทองกันบอเล่านีเบ์เอลเบจ่ใช่เอ็กเอเบย์เอลินเบใช่ไวแบนุ่งไป

อันนี้เป็นของละไสดของห่านพนทุกคนเนาะคือวันนในข่ามาเลือกเบิองอยู่ทางในนี้ได้เลยเป็นห่านปวดแม่เพิ่นแบบนี้เบอร์เอฟเอลกมี่เนาะแบบนี้เบอร์เอฟเอลหุบมาจนฟรีไซส์ยังเหลืออยู่ตัวเดียวอันน้ากินให้อันน้าไปเอาไปเลยเอฟเอลกูมี่บ้ามันเป็นฟรีไซส์ เป็นฟิชไซคขั้นแบบนั่นละมีมอบอกเลยแบบสีขาวนีเบอลจะรองลยม่บอดเิเป็นฟิชไมันก็คือคละแบบ เมาดีนะเแมเรียบๆำหรับเทนเลยทุใช้ได้อีกเนาเนาะกะเทอเพิ่น็มาให้ใช้ได้เนาะบัละงับันเใช้ได้เลเอาเนาะเทนมันก็ดีวันนี้อ่จอดอืมเอาตัวนี้บ่เสือเพิ่นก็รัาหลเนาะเพิ่นเนาะบ่ ยั่านยนะมีสีดำด้วยสีแดงเอหามไหมเออนั่นหลยใคนยังได้หลับหรือว่าดดเบไม่ยู่เสื้อก็เยหัดขี้แหเละมันยังอยากขัดเยเอออยากขับขี้แหเอยเออตัวดำนี่นตัวนี้สีดำพอดี้ใ่มอือพี่ใส่เดียพี่บอสีใส่สำคัญเนาะอือสำคัญเหรอตัวนี้มันขัดขี้แหเลยเออบเป็นน้ำเสือทั้งในโบเฉลยนายอยากจอดขี้แห่ขึ้นมันก็เลยขัด เนาะอย่าว่าตัวนุงอย่ามันทำเขาหน่อยเนาะตัวนี้อยากคือผู้ชายตัวนี้แม่ชาฮาเบิร์นะเอาบอกคุณจริงเนาะอันจะเข้มเลยอันนคะใส่ไปเนาะไปเดาไปเดาเม่อก่นงานแบบเรียบๆอย่าใส่เลยช่วงนี้อะไรกันหน่อยบ้างเจ้าลองค่ะเราใส่กันแค่นี้เลยกระบิดมีนุ่งสบายมันบ่ฮอนนุ่งสามขีดโตแหล่นีึง ตี่นี้ของหนูหนี่นีหนูมาทุกมื้อนี่เด็กของหนูแล้วอย่าไปขายนั่นเองขายก็บุลงขอบคุณ X X L มาแล้เงินกันเนี่ยมาแพงตัวนี้ฮะมันเบาตัวนี้จิคกลค่าบริสุทธิ์เลยตัวนี้มันหนาหนาเลยอือแพงก็เรียกตัวนี้สิบางกว่าบางบางเบาเลยน้่ยน้อกับตัวนี้ เอวีดีโอเลยค่ะบอหมักบะสอนเเกาซสนสามเสนเป็ดเก้าตัวต sure> mm hmm. ู้นี่แหละมันสิกขักกว่าไอ้ะ่งชู้พีรอนดวยคบัวชู้ตัวนี้คือกลวบ่แพ้มันกระชิกขักกว่ามันชินากว่าตัวนั้นแผังบางเรียบลึกตัวนะ สิประมาณนี้นะพี่น้องโดยนะพี่น้องตอนนี้กะมาฮอดเพื่อนฮอดชาตินะพี่น้องเมื่อยแหงไปแต่เช้าจนว่าเพนเพนอะไรนอจักน้าพ่นพเป็นคือมาฮอดเือนฮอดชานะไปแวะลายมองะบอนใช่เ็ยงนะ ได้บลายดอกได้นนหนึงเพรน้อยสรุปแล้ว่าๆก็พาเมย์ผุนไปอันตลาดแต่เศ้าๆอันนี่ก็คือไปซื้อเสือเพผุนว่ายันบรทันเขาเพราะว่าเป็นเสือที่เพผุนอยากได้มาแต่โดนแล้วเพรน้อยเป็นเสือจักเอิญว่าจะได้เป็นเขาเอิญเสือ,อยังเกาะเสือแวกบอก ด้วเสือคล้ายๆบอดี้สูตรนะพม่นเอาแต่บอาบอดี้สูตรคลร้ายๆแต่บแม่นคล้ายใี่แล้วสวัสดีแม่ได้ยังแนงเห้ยพม่นเอาไปเบิ่งน้ำแนงแนงผม <c oughs> ผมจ <c oughs> นซี่บัสหัวยองหัวยองต้องแม่มกัสสาวชื่อไ้ตัวนั้นหยุดก็บอกคือนนะ ได้เกิดเลยเอาแบบแบบนี้ภาษาคนวัยรุ่นอ่เน,น,นะก็เสือเลยนี่ตรี้มเช่าเพื่อสีนี้ัจรียเช่าจินเพนเตรียมเกิดเนี้ยมีเสือแพงช่้เนี้นี่สองเนีนสะามสิบเนาะสองนสามสิบทุกคน ไปติเท้าเลยคนคุณดีเลือกตัวไรกันเดี๋ยวมืแรงจะเอาตีรถถี่แอลแล้วก็ปัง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 ตีรถถีบมันน้อยเลยเข้าไปมันอัดตุบเลยแหละมัดไปเฮิงเนาะทุกคนของบริษัท กะมันมีเบอร์พอมเนาะมันหาเบอร์เนี่ยแม่มันนี่มันกะหากะมีอืมมีกะยังตัวเดียวนี่แนเนี่ยแอ็นกับพระท่านเขาขนาดไปที่เช้าเกือบพระท่านท่านเป็นกับเป็นท่านใหญ่เป็นใครนี่เอนออนไลน์เพิ่มเฟซน้อเฟนไล์สดขายเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนนะมีอยู่เนาะแต่วันมีแต่ตัวน้อยนะมันบวกลมแม่ไม่ได้เป็นตัดเบอร์ใหญ่พร้อมเออเป็นตัดเบอร์ใหญ่ไหมเหลือตัวสุดท้าย พูนบอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์จะมาเบิ่งเด้อไปยังตัวเดียวเขาะก็เลยเอาเช็คแม่เคยเช็ดน้ำกับเป็นเพื่นไปแล้วแม่เคยเช็ดถามเนาะเห็นเพิ่นลงไม่ติจอกย่างนันนี่โอ้สว่างไม่ลงมาขายแล้วเพิ่นเนาะเลยนินถามเพิ่นๆบอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์จะมาเบิ่งว่ะเครื่องสีเขาม้าไม่ว่ะไปย่างตัวเดียวเพิ่นนะคนเอาไปกับขัาวเนาะเพิ่นเนาะไปงานเลย นุ่งตาเสือกันาวก็ได้บุงทองเสือเนาะนี่คงสมวังเลยเนาะเดีวก็บุญกระจายนะเสือผู้ค้ำหอมชุดหนึ่งค้ำได้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งนุ่งเชิอกระตูเรียบร้อยก็ได้อยู่ฮะโอเคเราเป็นหนาวหนาวสุดเลยนี่ก็จะได้ขอตัวจบไปเพียงเท่านี้เนาะไปแต่เศร้าก็คือพาเมย์ไปซื้อเสือบริสุทธิ์คล้ายๆเนาะเบริสุทธิ์บอบริสุทธิ์เนี่ยเสือเมย์เอินเมย์บ้านเขาเอินเสือเวทเสือเวท แต่มาหนี้น้ำฝนนอกเอิญบันทึกอ่ะขอโทษขอแันนันหลายๆเาะโดยมาจากบ้านเนอเนาะแต่ว่าจาบ้นนานนอกกันพี่น้องไอ้อะไรน้ำฝนนอกมาฮอนโมนี้สาวสวงกับเมฆที่ได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะแต่หากว่าทิ่นีเ้เรา,อ,า,อ,า,อ,าอ,อย่างที่าดไปหรือว่าเหตุอย่างผิดก็ต้องกราบขอโทษขอแันนันหลายอโดยโดยอ่ะละมาฮอนโมนี้สาวสวงกับเมฆที่ได้ขอตัวลาไปก่อนไปคุยกันมาในคิดหนาเนาะส่วนเราที่นี้สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี